กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ ป้า งัวเขาเจ้า งัวเขาเจ้ามากินแกบ พี่น้องเอ้ย งัวเขาเจ้ามากินแกบกินฮำ สนีมาเอาเฟืองตอน สนีมาเอาแกบพี่น้อง ไปใส่ไก่ บ่แล้วมันก็แห้งดอก เอาไปโลด บ่แล้วมันก็แห้ง เออ แม่นเบิดบ่ดินแล้วลงไปนี่นะ ป้ากว้างเนาะ ขนขี้แกบพี่น้องเอ้ย สิเมือให้ไก่พันธุ์ ขนขี้แกบสิเมือให้ไก่พันธุ์
แกบเบาๆ
เบาบ่ เออ ป้า โฮงสีเขาเจ้าใหญ่เลย
ขับรถไถมาเอา
เนาะ ขับรถไถมาเอาอีกบ่ มาเอาขี้แกบไปให้ไก่ ไก่พันธุ์เพิ่นพี่น้อง ไก่พันธุ์เพิ่นสิไข่ เพิ่นว่าเพิ่นสั่งมา 100 กว่าโตเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ถือน้ำมากินพร้อม <laughs> บรรยากาศตอนครึ้มๆ ตอนยามเช้าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวแต่ว่าเขาเจ้าบุญส่งเฮือ อันหยังเกาะ สนุมาน แต่ว่าบ่ได้ไป <laughs> ไปบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ให้ผ่านแดนเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ให้ข้าม ก็เลยไปบ่ได้ นั่นก็เกี่ยวข้าวอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ลงฤดูยามเกี่ยวข้าวแล้วก็เบิดแล้วก็สิเป็นยามแล้งเนาะ ฝนก็ยังตกอยู่เด้อ ทางนี้นะเด้อ ฝนยังตกบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย หากะมิดเมื่อกี้นี่ก็สิจั่งไสสิมาอีกบ่หรือแนวใดเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้วเด้ วันที่ 16 แล้วตอนนี้กะเนาะ กะจักสิเป็นแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมน้องคำต่อไปเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันได้ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง หลังจากน้องคำก็บ่ได้ค่อยลงคลิปให้เบิ่งเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เพราะว่ายากน้องไอคิว เพราะไอคิวเฮ็ดคอกไก่ให้ป้าสนี ก็เลยยากพี่น้องเอ้ย นี่ฮะก็ได้อยู่จักสอบมา ก็ได้อยู่เก้าสอบพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นกำลังตักอยู่ ไปเบิ่งเอื้อยสนีเพิ่นตักแกบ โฮงสีก็ใหญ่ๆ เอาจักสอบนี่นะ
เก้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องคำเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเอาแกบ
หลังจากที่บ่ได้ถ่ายเอื้อยสนีมาก็หลายเดือนเนาะพี่น้อง
เอาประมาณ 19 สอบ
ฮะ
19
19 เออ
เหลือสองสอบก็คือสิแล้ว สำเร็จเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาตักแกบนำกันพี่น้อง พ่อก็จะเก็บแกบเนาะ เก็บ เก็บ มีแต่ประเทศไทย ประเทศไทยสำเร็จ คือสิพอเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วมันขับรถไถมากก็ดีเลยเด้
แม่นจังว่าอู้เสียดาย
เอาเมื่อเลย
พากันขับรถจักรมา
ขับรถจักรมาเมื่อรถไถ
ยังสิเมื่อรถไถอยู่พี่น้องเอ้ย ยังสิเมื่อรถไถอยู่พี่น้องเอ้ยทางก็เปื้อนเปื้อนทางนะ จะเป็นเปื้อน
เขาเมื่อไรบ้าน
แม่นเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่กำลังเมื่อกำลังมาฮอดบ้านให้ม่วง หนทางเปื้อนคืออีหยัง ทางเขาบ้านเฮา
แม่
เปื้อนแห้ง
ทางเปื้อนแห้ง ทางเปื้อน
เพราะว่าอีกอย่างเขาจะเอาดินด่างมาใส่ถนนเลย
โอ้มันทาง
โอ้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  รถไม่จากเสีย
ทางพี่น้องทางโพดโพ
เอาจักตัวอยู่บ่
โอ้ ฝนตกเมื่อวานนี่แห้งแห้ง เบิดคืนเสียงเริ่มเริ่มเริ่มอยู่ รถเช้าอะนะเด้รถบ่แก้วอะรถเช้ายังก็บ่ได้หมวกนี่แหละ อ่ะ60แม่ทูนก็มีค่ะบ่มาเอานำเลานี่
ไม่ใช่
เอาไปไกลโพดน่ะผู้กองจนพูดอยู่
ว่า
เออ
แรงสีขาวกูเมื่อนะ
แม่น
แต่หน้าก่อน
เอามาไกลโพด
อันนี้เราให้เราก็ให้ซื้ออะไรอันนั้นเราก็ให้
เออ เออกิกกี้น้องแก้มบุ๋มออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย
ป้าเจ้าแกบุ้มก็ได้
หน้าเพิ่นแดงอังต่องอยู่
คนดำพอแดงใส่
ไอ้สนี่หัวยังเนาะสนี่นี่เนาะ
เอาแม่มันก็ออกมาเลยเฮ้ย
สนี่หัวยังเนาะสนี่จะเอาตะกร้าไปยังน่ะสนี่
เดี๋ยวเอาไปใส่ไข่ไก่เฮ้ย
หน้าฉันบุ้มก็ดักนี้
นาทะบุมนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป๊าด
ตอนนี้น่ะคอยเข่าเด้อย่านมันอันนั้นเด้อพอเทพื้น
โอ้
โอ้ย คอยเข่ายังว่า
<laughs> เคยข่าวคนนะพี่น้องไง
โอ้ยฮะกระเทพื้นบ้าว้าว
อากาเทศเลยพอง อันนี้น้องพองพี่น้อง
ฮะ สบายดีพี่น้อง
อันน้องพอง อันนี้น้องกี้อันนี้
สบายดีป่ะลุง
บอกมันดอกนะน้องนี่ เอาเว้ยปัตตาทางอันนั้นมาซื้อมา
ตอนนั้นเกียวก็อ้อมไผลมพัดไข่ไง
บ่ได้อันนี้นะ
บ่อ้อมข้างนอกพุ่นอัน
เออ
อ้อมบ่อนว่าเฮาอยากปล่อยมันหลีประมาณ
เป็นอะไรกิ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 น่ะสิซ้ำละสาวเลย
ปล่อยไปนั่นเห็นประตูทางนี้ ปล่อยไปทางนี้
อันนี้ใส่ไข่
ตอนนี้ซันนี่เรียนไข่พี่น้องเอ้ย
เสร็จนี่
เอาสีแดงสีมันก่อน เอาสีสวยๆเอาสีสวยๆสิคะ
เอ๊ ป้าซันนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วเรียบร้อยแล้วได้ดอกบอกไก่
สิหลักอ้อน
บ่ฮู้ว่าเฮ้ย
ตะกร้าซันนี่ไปใส่เครื่องสำอางก็เด้อ
แต่ว่ามันล่มนี่ไก่มันเสียนะบ่
หัวมันอยู่ที่หัวมันอยู่
ลัดเอาห้องซันนี่ไปใส่เครื่องสำอางก็
โอ้ยเฮาก็ใส่อันนั้นเด้ใส่อันนั้นก็
หัวมันอยู่แบบนี้
มันมีผ้านะอยู่ในอันนั้นน่ะ
นี่หัวมันอยู่แบบนี้
เออ
ไปหลอกไปหลอกบ่
โอ้ยมันสิบ่เฮ็ดตกซะบ่นี่นะ
ผ้าอีหยังก็ ผ้าสีเขียวหั่นเด้เฮามาเฮามา
บ่หาสองอันก็พอหาตัวนี้กับตัวนี้
เห็นเขาเจ้าเห็ดนั่นนี่บ่ในอะไรกะ
แม่
กี่สิเป็นคนหัดกี่มึงก็หัดแต่พุ่นที่มาร้อย
โอ้ แน่นอนเนาะ เพิ่นเฮ็ดคักอะไร อืม
เรียนค่ะ
กำลังเรียน
เอาสอนเครื่องไปหาหลวง
พอดีเลยเด้อเฮ้ย
ยัง สอนเครื่องไปหาหลุมเอา
สามารถสิขึ้นไข่
นี่บ่
ต้องมาดต้องยางได้นี่นะ
ให้ไอคิวขึ้นมานั่งกับน้องเสือ
เสียบเขาก่อน มันบ่ถือข้อมันนะมัน
โอ้
ปิดมาแบบนี้ก็ยังไง
ไปซ้ายเด้อนั่น
มีสีบัวคือมีสองสามอันเนาะสีบัว
ไปเลยไปเลย
แล้วมีแต่สีเขียว
แน่นเลยครับ
สีนี่
บ่ตัดก็ได้
สีนี่มาแรงลีของไทยได้นี่นะเนาะตะกร้าถี่คักอะไร
ซื้อน้ำเหวียดได้
เออของไทย
แล้วอีกนะคะ
เด้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จะเป็นข้อไก่ข้อเป็ดไทซนี่อะไรได้นี่
ของไทยอันนี้นะ ตัวไทยไปเจออีกเนาะพี่น้อง
โอ้โหว่าเฮ้ย
เบิ่งสิโฟกัสให้นี่
เสียงรถดังกับบ่ได้ได้ เสียงรถคนดังนี่ไก่กับบ่ไข่
นี่ตัวไทยคักเลย
มันเสียงรถไฟสิมาดังแท้นี่น่ะ
เฮาสิ
หัวย่านรถเข้ากายเลยย่านมันถอเขาเอาถอออกแล้วดังปดปดหัวเขาแห้ง
เอาวิธีใส่เนี่ยอันนี้ วิธีใส่ความหมายเหมาะสมโอ้ให้ความหนักเหมาะสมกัน
เท่ได้ ต้องไม่กวาดขี่มาดิบ่นี่
เดือนหนึ่งสองเดือน
มันสิขี่ไปทางไหนเสย
พ่อใหญ่จ้อยแล้วสิเป็นคนรับจ้างเองแล้วอ่ะ
โอ
เอาเฮ้ยมันนอนใน้ซ้ายบัดเลย เออมันก็นอนตามพื้นเลย
แม่
อ่ะมันสิขึ้นไข่เองบ่
แม่
ก็ได้มันไข่ไปทุกที่นะ
ทั้งนี้นะบ่ใส่บ่มันบ่อยากง่อยปูน
ล่มนะเพาะล่มจนปากเปิ้น
เอ้ยชอบจะมางานแต่ชอบกันนะ
บ่เฮือนแต่ละปากเด้อสมัคร
ล่มจนปาก โปเลยล่มใส่บันไดได้พอนะปากมันนะ
มาไข่ไก่น้อย
ให้บ่เฮิงแล้วก็เศร้า
ไป
เอาขี่บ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 า
ฮะ
เอานี่หัด
ขี่บาบอกขี่บาโอ้ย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  กราบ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 
เนี่ย
ทางนี้
พอกินยังอ่ะนะพอกับลูกนี่กินยัง
โอ้ยก็มีขายตัว
หึ
เขามาส่ง
กินข้าวเมา
เออใส่สองขา
เป็นอะไรเจ็บกระเพาะนะ
เราได้ใส่ก็
แค่ไหนละ
คือขยะที่นี่ใช่ไหมว่า
ฮะ ยังคือเก่า แทนบอนี่ออกเนาะ
เอ้ยไปใหญ่กับเป็นบ่
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ ขี้เกียจยังบ่ได้มาฮอด พี่น้องเอ้ยขี้เกียจยังบ่ทันมาฮอดดอกเพราะว่าเปล่ากับสนียังเปล่าไว้อยู่โฮงซีค่ะยังบ่ได้เอามา
นี่นี่มันพอได้มัน
ข้างมันได้สนะ
เราบ่เอาก็อย่า
เออ
เพราะแรงมันน้อยขึ้นไข่
หมอไปติ้วก็ได้นะ ตีแป้งนะ
นั่นน่ะไม่ตีมาใส่มันเต้น
นี่แหละเนี่ยพ่ออยู่ดอก
สนียิ้มข้างไก่ยังบ่มาสนียิ้มข้างแล้ว
บ่ฮู้ว่าไก่สิมีไข่
ยันไก่งอยเด้เนาะ
ปูนขาวบ่ห้วยนี่
แม่น
ขางมันได้ห้วยแล้ว
จะหน่อยถึงโอ้ย
ปุยปูนนี่ค่ะในป้องกันแบบให้มันเกิดอันนี้แมน
นั่งเท่าไรต้น แล้วของมึงเคยได้ป่ะ